ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ
คริสต์มาส
ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มรายการที่แสนสนุกนะคะ ต่อต่อไปเดี๋ยวเรามาร้องเพลงแห่งความชื่นชมยินดีด้วยกันก่อนดีไหมคะอ่าขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะคะ ที่เราจะร้องเพลงอ่าชื่นชมยินดีด้วยกันนะคะ เต็มที่เลยนะคะ เราสุดจะยินดีในวันคริสต์มาสนี้ค่ะ มีแค่ปีละครั้งเท่านั้นเราสุดจะยินดีในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์บังเกิดมา รอดฝ่าพ้นภัยทั่วโลก เราสุดจะยินดี เราสุดจะยินดีในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์บังเกิดมา เรารอดบาปทั่วโลกา เรารอดบาปทั่วโลกา เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลก เราสุดจะยินดี เราสุดจะยินดีในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์บังเกิดมา เรารอดบาปทั่วโลกา เรารอดบาปทั่วโลกา เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกา พระองค์ทรงช่วยเราในทุกสิ่ง ทรงรู้และทรงรักจริง ไม่แน่ง่ายและไม่เคยทอดทิ้ง นี่คือรักสุดรักพระองค์ เราสุดจะยินดีในวันคริสต์มาสนี้ องค์พระผู้มีเยซูคริสต์บังเกิดมา เรารอดบาปทั่วโลกา เรารอดบาปทั่วโลกา เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกา พระองค์ทรงช่วยเรา พระองค์ทรงช่วยเราในทุกสิ่ง ทรงรู้และทรงรักจริง ไม่แน่นายและไม่เคยทอดทิ้ง นี่คือรักสุดรักพระองค์ เราสุดจะยินดีในวันคริสต์มาสนี้ เรารอดบาปทั่วโลกา เรารอดบาปทั่วโลกา เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกา เรารอดบาปพ้นภัยทั่วโลกา เราขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ความรักของพระเจ้าไม่เคยที่จะแหนงไหนหรือว่าเบื่อเราเลยนะคะอ่าวันนี้ก็อยากจะอวยพรพี่น้องนะคะ ให้มีความสุขวันคริสต์มาสด้วยกันนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ร่วมยอดไปเลย
Amen.
ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ นำข่าวดีมาไม่ว่าอยู่หนใด นำข่าวดีวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ เรานำข่าวดีมาไม่ว่าอยู่หนใด นำข่าวดีวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอมอบเวลาให้กับพิธีกรทั้งสองท่านนะคะ ในข้อพระคัมภีร์ทิโมธีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามนะคะได้กล่าวว่า ดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะคะวันนี้ก็อยากหนุนใจนะคะว่าเช้าวันนี้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราที่นี่เอเมนไหมคะเอเมนแล้ววันนี้เรามาร่วมฉลองวันคริสต์มาสก็คือวันที่พระเยซูประสูติขึ้นมานะคะแสดงให้เห็นว่าพระเจ้ารักเรามากนะคะจนส่งพระเยซูเนี่ยลงมาประสูตินะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้พบเจอกับสันติสุขนะคะได้รับความรอดบาปด้วยกันแล้ววันนี้เราจะมาร่วมฉลองยินดีด้วยกันนะคะขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะคะให้เราร่วมชื่นชมยินดีด้วยกันนะคะในเช้าวันนี้ค่ะ
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจ ยินดี มีพระ ราชา ประสูติ คือพระ เยซู เสด็ ตลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เรา ให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญ
เอเมน เราจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะเพราะวันนี้จงชื่นชมยินดีเถิด
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี ที่พระ ราชา มาสู่ คือพระเยซู เสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เรา ให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเปรมปรีดิ์ มีแก่ชาวโลก คนทุกข์คนโศกเบิกบาน พฤกษาไรนา ภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดี ประสานสำเนียงยินดี ประสานประสานสำเนียงยินดี
ให้เราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ
ให้บาปชั่ว และความเลวทรามเป็นน้ำเสียแทนในใจ รักเมตตา ของพระเยซู บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลบันดาลให้เรากลับใจ
เอเมน
พระองค์ของโลกด้วยความเที่ยงธรรม ทรงนำด้วยการุณา รักที่ชอบธรรม
พระเจ้าแก่ตา ความรักประหลาดนักหนา ความรักประหลาดนักหนา ความรักความรักประหลาดนักหนา แม่เราขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าทรงส่งพระเยซูลงมานะคะ ประสูตินะคะ เพื่อมอบสันติสุขให้กับเราทุกคนในวันนี้นะคะ และตลอดไปเลย เวลานี้นะคะเราอยากให้พี่น้องนะคะ หันไปทางซ้าย ทางขวาข้างหน้าและข้างหลังนะคะ ส่งคำอวยพรนะคะ ตลอดจนปีใหม่เลยนะคะ ให้เราอวยพรซึ่งกันและกันนะคะ มอบรอยยิ้มมอบความสุขให้กันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ ให้มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นนะคะ Joy to the world, joy, joy to the world, joy, joy to the world. Joy, joy to the world, joy, joy to the world, joy, joy to the world. ร้องด้วยกันค่ะ Joy to the world, joy, joy to the world, joy, joy to the world. Joy, joy to the world, joy, joy to the world, joy, joy to the world.
The King is
เอเมน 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 ขอบคุณพระเจ้าสำหรับจอยสำหรับสันติสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความชื่นชมยินดีที่พระเจ้าส่งมาให้กับเราทุกคนในวันนี้นะคะ เอเมน พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสต์มาสนี้นะคะ เพราะเราเชื่อว่าเป็นข่าวดีที่สุดข่าวหนึ่งนะคะสำหรับชีวิตของเราทุกคนนะคะ
รักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา
บรรทมในรางยา ทรงนามว่าเยซู ทุกคนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าวไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา อยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา รักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในร่างยา ทรงนามว่าเยซู ทุกคนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด และนี่คือข่าวสำคัญ นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา นี่คือข่าวสำคัญที่สุดของเรา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไทยได้มา อยู่กับเรา อยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา แห่งความรักพระคุณและเมตตา นามช่างอัศจรรย์ นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ พระนามพระเยซูจอมราชา นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ ไม่มีนามใดเปรียบปานนามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์พระนามพระเยซู นามพระองค์นั้นอัศจรรย์ นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา พระนามพระเยซูจอมราชา นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา ใครจะต้านทานพระองค์ นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา พระนามพระเยซู นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา พระนามพระเยซูจอมราชา นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา ใครจะต้านทานพระองค์ นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา พระนามพระเยซู ไม่มีใครเทียบได้ พระองค์ครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ทรงครองทั่วโลกา เปี่ยมด้วยพระสิริ พระนามพระองค์เหนือนามใด
ไม่มีใครเทียบเทียม
ไม่มีใครเทียบเทียม ไม่มีใครเทียบได้ พระองค์ครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ทรงครองทั่วโลกา เปี่ยมด้วยพระสิริ พระนามพระองค์เหนือนามใดใด นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ พระนามพระเยซูจอมราชา นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ ไม่มีนามใดเปรียบปาน นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์พระนามพระเยซู นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา พระนามพระเยซูจอมราชา นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา ใครจะต้านทานพระองค์ นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา พระนามพระเยซู พระเจ้าใช่แล้ว นามของพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์เหลือเกิน และพระนามของพระองค์นั้นเป็นพระนามที่มีฤทธานุภาพ ที่ไม่มีใครจะสามารถต้านทานพระองค์ได้เพราะเราเชื่อเช่นนั้นเราเชื่อเช่นนั้นพระองค์เจ้าค่ะไม่มีใครเทียบเทียมพระองค์ได้ไม่มีใครที่สามารถเทียบเทียมพระองค์ได้เอเมนเอเมนพระเจ้าพระเจ้าแล้วเรารู้ว่านามของพระองค์นั้นมีชัยเหนือความตายมีชัยเหนือความบาปพระเจ้าและเช้าวันนี้เราเข้ามาแทรกซ้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงพระสิริสูงสุดเอเมน พระสิริบนแผ่นดินโลกพระเจ้าขอพระสิริของพระเจ้าเทลงมาพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เอเมน พระองค์ครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ทรงครองทั่วโลกา เปี่ยมด้วยพระสิริพระนามพระองค์เหนือนามใดไม่มีใครเทียบได้เลย ไม่มีใครเทียบเทียมไม่มีใครเทียบได้พระองค์ครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ทรงครองทั่วโลกา เปี่ยมด้วยพระสิริ พระนามพระองค์เหนือนามใดใด นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ นามพระองค์นั้นช่างอัศ จรรย์ พระนามพระเยซูจอมราชา นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ ไม่มีนามใดเปรียบปานนามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์พระนามพระเยซูนามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา พระนามพระเยซูจอมราชา นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา ใครจะต้านทานพระองค์ นามพระองค์นั้นช่างทรงฤทธา พระนามพระเยซูเอเมนพระเจ้าเราสรรเสริญพระนามของพระเจ้าผู้ทรงฤทธาพระนามผู้ทรงอัศจรรย์พระนามผู้ทรงแสนงดงามพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์พระเจ้า ในวันคริสต์มาสนี้พระเจ้าเรา ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เห็นความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริง เราขอบคุณพระองค์นะคะ และวันนี้เราจะมาร่วมแสดงความสุขด้วยกันนะคะสำหรับวันคริสต์มาสนี้นะคะให้เราแสดงความสุขออกมานะคะให้เราเบิกบานด้วยกันนะคะ วันนี้พระเจ้าบอกว่าความยินดีเป็นของพี่น้องทุกคนนะคะและสันติสุขก็เป็นของพี่น้องทุกคนด้วย เต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันรื่นเริงแก่ท่านและนำปีแห่งความสุขบนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญเบิกบานทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์และนำปีแห่งความความยินดี ความยินดี เป็นของท่านในวันคริสต์มาสสันติสุข สันติสุขเป็นของท่านในวันคริสต์มาสนี้ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาสนี้ความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจเป็นวันที่เราลื่นเริง และนำปีแห่งความสุขบนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญเบิกบานทั่วเอาให้เรายิ้มนะคะเบิกบานด้วยกัน สมบูรณ์และนำปีแห่งความยินดี ความยินดีเป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสสันติสุข สันติสุขเป็นของท่านในวันคริสต์มาสนี้ ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาสความสุข ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาสนี้ ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาสนี้ เอเมนสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ